สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ โอ้ อ่ะวันนี้ ก็ เอาเจ้าโมมาเก็บครับ เหมือนฝนจะตกครับพี่น้องเอ้ย เอาเจ้าโมไป เก็บหนึ่งคันครับ มาเก็บก่อน เพราะว่า ช่วงนี้ ฝนจะตกนะครับ ช่วงนี้เราก็นี่ครับ เรามาเตรียมงานครับ เตรียมงานครับ เพราะว่าจะมีงานบวช นะครับเดือนหน้า จะเป็นงานบวช โอ้ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ ย้ายรถไถไป <coughs> ไปอีกหน้างานหนึ่งนะ แต่อยู่แถวๆบ้านก็คือว่าฝนจะตกเราก็ย้ายเจ้าโม่นี่ อ่า เอส เอช หนึ่งสามศูนย์นะครับ ย้ายเข้าอู่ก่อน อันนี้คันนี้ก็จะเป็นรถร่วมนะครับ เป็นรถของ เสียบาม ล็อกกี้ครับ บามดัมซิ่ง ทีมงานลอยแซบ เออ โอ้สติ๊กเกอร์เยอะ เหมือนกันครับคันนี้ พี่น้อง เงียบครับ วันนี้ ทีมงานน่าจะ <coughs> ไปย้าย รถไถกับแมคโครนะครับ ส่วนเจ้าม่วงเราก็จอดครับ โอ้ อันนี้ปุ้งกี้ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับพี่น้อง ถอดออกครับใส่ ปุ้งกี้เจ้าซิมิโตโม รุ่นหกนะครับ โอ้ ช่วงนี้ฝนตก ตกบ่อยเหลือเกินพี่น้องเอ้ย จัดเตรียมสถานที่ครับ เอ๊ะ ไปดูรถไถก่อนครับ รถไถได้ข่าวว่า ขาดหมดเนี่ย น่าจะเอาไปซ่อมแล้วนะ ใช่ไหม โอ้ย เปียกหมดแล้วครับ มาลองดูนะ อุ้ย เอา เอา อืม น่าจะเปลี่ยนคาร์ดแล้วนะครับนี่ เพราะว่า ถ้าขาดหมดก็ ไม่ไปเลยดันไม่ไปเลยครับ มันลื่นหมดเลย น่าจะเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยดูการทำงานแล้ว ไปลุย โคลนมาแล้ว โอ้ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับพี่น้อง หายหมดครับทีมงาน เดี๋ยวไปตามหาทีมงานก่อนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับ